สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ ประวัติหลวงพ่อแพนะครับ ฉายาเทพเจ้าแห่ง ลุ่มแม่น้ำน้อยนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หลวงพ่อแพ เขมังกโลนะครับ เป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรี เกิดเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคมปีพศสองสี่สี่แปดนะครับ อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีมีนามเดิมว่า แพใจมั่นคงนะครับ เมื่อหลวงพ่อแพอายุได้สิบเอ็ดปีนะครับ ท่านก็ได้เข้าเรียนภาษาไทยและภาษาขอม อยู่ที่วัดกับสำนักอาจารย์ป้อมนะครับ เมื่ออายุได้สิบหกปีก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เมื่อวันพฤหัสที่สิบห้าเมษายน พศสองสี่หกสามนะครับ เมื่อบวชเป็นสามเณรแล้วหลวงพ่อแพรได้เดินทางไปศึกษา บาลีไวยากรณ์ที่วัดชนะสงครามกรุงเทพนะครับ จนสามารถสอบได้เปรียญธรรมสามประโยคตั้งแต่ยังเป็นสามเณรนะครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับ เมื่ออายุครบยี่สิบเอ็ดปีก็ได้บรรพชา บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่ พัทธสีมาวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ และได้รับฉายาว่าเขมังคโลนะครับ พอท่านอายุได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีนะครับ สมัยยังศึกษาอยู่ที่กรุงเทพ ท่านก็ได้เริ่มสนใจใน ทางปฏิบัติ เพื่อหาความสงบทางจิตใจนะครับ จึงเข้าอบรมและปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานในสำนักพระครูภาวนา วัดเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ หรือวัดโพธาเตียนนะครับ ได้ความรู้ในแนวทางปฏิบัติมาพอสมควร และยังได้ศึกษาจาก ท่านอาจารย์พระครูใบดีกาเกี้ยงนะครับ วัดสุทัศน์เทวนาราม ซึ่งเป็นพระ ฐานานุกรมนะครับ และศิษย์อยู่ใกล้ชิดสมเด็จพระอริยวงศาคณาจารย์ สมเด็จพระสังฆราชแพร ติดสัตเทโวนะครับ วัดสุทัศน์เทพวนารามนะครับ ซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านลบผงพุทธคุณ พระครูบดีกาเกี้ยงท่านได้เมตตาสั่งสอนอบรม และมอบตำราเกี่ยวกับ จิต ศาสตร์วิทยาคมให้นะครับ ต่อมาทราบว่าในท้องที่อำเภอบางระจัน มีพระอาจารย์เรืองวิทยาคมอยู่รูปหนึ่ง มีคนนับถือและเกรงกลัวมาก เพราะวาจาศักดิ์สิทธิ์ชื่อหลวงพ่อศรี เจ้าอาวาสวัดพระปาง ท่านจึงเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ จนมีความสามารถและเป็นที่โปรดปรานของหลวงพ่อศรีเป็นอย่างยิ่ง ท่านเล่าว่าหลวงพ่อศรีเมตตาสอนวิทยาคม ให้อย่างไม่ปิดบังอำพราง และในขณะที่ก่อสร้างพระอุโบสถ หลวงพ่อศรีก็แนะนำให้ท่านสร้างแหวน และทุกครั้งที่ท่านได้สร้างเสร็จ ท่านจะนำไปถวายหลวงพ่อศรีปลุกเสก ถาม หลวงพ่อศรีว่าสร้างแล้วคนนิยมกันไหม หลวงพ่อศรีท่านบอกว่านิยมมากให้สร้างมากๆท่านสนับสนุน ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อศรีนี้เองทำให้ท่านได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ได้สำเร็จในเวลาสองปีเศษ ปีสองสี่เจ็ดสี่ พระอาจารย์ยอด ปีสองสี่เจ็ดสี่ พระอาจารย์หยด เจ้าอาวาสวัดพิกุลทองได้ลาสิกขาบท ทำให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพิ ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพิกุลทองว่างลง ชาวบ้านพิกุลทองและชาวบ้านจำปาทอง จึงทำการนิมนต์หลวงพ่อแพรมาเป็นเจ้าอาวาสวัดพิกุลทอง ในเดือนเมษายน พศสองสี่เจ็ดสี่ ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อแพรมีอายุเพียงยี่สิบหกปีเท่านั้น ลำดับสมณศักดิ์ของหลวงพ่อแพรนะครับ ปีสองสี่แปดสี่ ได้พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตร ผู้ทำกิจปริยัติธรรมวินัยในราชทินานามที่พระครูศรีพรหมโสภิตนะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครู สัญญาบัตรชั้นพิเศษในราชทินานามเดิมนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ในราชทินานามที่ พระสุนทรธรรมภานีนะครับ ปีสองห้าสามศูนย์ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นกรณีพิเศษ ในวันที่ห้าธันวาคมสองห้าสามศูนย์นะครับ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบหกสิบพรรษา เป็นพระราชาคณะชั้นราชในราชทินานามที่ พระราชสิงหคณาจารย์นะครับ ปีพศสองห้าสามห้า ได้รับพระราชทานเลื่อน ชั้นสมณศักดิ์เป็นกรณีพิเศษ วันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองห้าสามห้า ในวโรกาสที่สมเด็จพระนาง เจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีอายุครบ หกสิบ พรรษา เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ใน ในราชทินานามที่ พระเทพสิงหบูราจารย์นะครับ และปีพศสองห้าสามเก้า ได้รับพระราชทานเลื่อน ชั้นสมณศักดิ์เป็นกรณีพิเศษในวันที่ สิบ มิถุนายน พศสองห้าสามเก้า ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี พระราชพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระบรม มหาราชวัง เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมในราชทินานามที่พระธรรมมุนีนะครับ ปีพศสองห้าสี่สอง หลวงพ่อแพร เขมังกโรได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศสองห้าสี่สอง นะครับ หลังได้รับการรักษาโรคปอดอักเสบ ที่โรงพยาบาล สิงห์บุรีนะครับ สิริรวมอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี เจ็ดสิบสาม พรรษานะครับ ทางวัดพิกุลทองก็ยังคง ประดิษฐานสิริร่างของหลวงพ่อแพรไว้ เพื่อให้ ญาติโยมที่ศรัทธาและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้สักการะบูชากราบไหว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่คือพระผงสายรุ้งนาคปกนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นั่นก็กล่องจะเขียนว่า เก้าสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อแพรนะครับ เก้าสิบเอ็ด ปีน่าจะเป็นปีพศสองห้าสามเก้านะครับ วัดพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ กล่อง มาดูพระกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นรูป พระนาคปกนะครับ ฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับ ขอบข้างก็ จะเป็นขอบเรียบธรรมดานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือน หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เขียนว่า เก้าสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อแพรนะครับ อันนี้จะเป็นนาคปกเก้าเจ็ดเสียนนะครับ นั่งอยู่ บน บัลลังก์พญานาคนะครับ อันนี้ตะกรุดเงินนะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ